ตัวอะไรคะกบ เคโรนะคะท่านผู้ชมเคโรเต็มไปหมดเลยเกาะเต็มผนังเลยนะคะ อ๋อเข้ามาข้างในสวยมากเลยต้นดารา แล้วก็ไปดบด้วยต้นอะไรอ่ะ ภูด่างหรือเปล่าสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ การออกแบบสวนสวยจริงๆ ต้นดาราค่ะ ดอกกุหลาบดินเผาค่ะท่านผู้ชม อืมต้นไม้สวยมากค่ะท่านผู้ชม เขียวขจีไปหมดเลย นกแก้วค่ะ นกแก้ว